จริงหรือไม่จริง ดื่มเหล้าแล้วตัวแดงเสี่ยงเป็นมะเร็งบางชนิดมากขึ้นจริงหรือ เห็นเห็นอาจารย์ได้โพสต์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องข้อที่จริงเป็นอย่างไรคะเรื่องการดื่มสุราและเสี่ยงเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับเราเราระบุอยู่แล้วว่าแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นในเหล้าในเบียร์ในไวน์ก็ตามเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็เสี่ยงเป็นมะเร็งได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มะเร็งที่ในร่างกายเราควรจะเป็นสัมพันธ์กับเรื่องนี้ก็จะเป็นมะเร็งตับแล้วก็จะคุ้นเคยว่าเป็นโรคตับแข็ง
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นที่หลอดอาหารนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่มันเพิ่มขึ้นมาคือคนก็ถามกันมาครับว่าเห็นเขาแชร์ข่าวกันมาว่าเอ่อถ้าเกิดดื่มเหล้าแล้วตัวแดงคนบางคนจะเป็นเลยนะเรากินปุ๊บเนี่ยนิดเดียวตัวแดงหน้าแดงเกิดอาการเหมือนกับเมาง่ายมากเลยเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีงานวิจัยออกมาว่าจะเสี่ยงเป็นมะเร็งมากกว่าคนที่กินเหล้าและตัวไม่แดงนะครับ
อ๋อค่ะ
ถึง หกถึงสิบ เท่า
อืม
นะครับเสี่ยงสูงเลยหรือถ้าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่กินเหล้าเลยเนี่ยจะสูงกว่าถึงแปดสิบเก้าเท่าเกือบเก้าสิบเท่าเลยครับ
ค่ะ โอ้
เราเน้นก็คือมะเร็งที่หลอดอาหารเขาก็เลยถามผมว่าเรื่องเรื่องจริงหรือเปล่าอาจารย์บอกจริงมีมีงานวิจัยออกมาจริงๆนั่นแปลว่าเราต้องเลือกกันนะถ้าเราเราเรากินเหล้าเนี่ย
ค่ะ อืม
เอ่อซึ่งปกติก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเป็นประเภทคนที่เขากินแล้วตัวแดงหน้าแดงครับเขาเรียกอาการแพ้แอลกอฮอล์ครับมันเป็นอาการเป็นมันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนแพ้อาหารอื่นเพราะปกติแพ้อาหารเราจะแพ้โปรตีนในอาหารนะครับ
ค่ะ อ๋อแพ้แอลกอฮอล์นั่นเอง อืมค่ะ ค่ะค่ะ
แต่เนี้ยคนกลุ่มกลุ่มเนี้ยจะแพ้แอลกอฮอล์ซึ่งที่น่าสนใจคือมักจะเกิดในกลุ่มพวกเราเนี่ยครับพวกคนเอเชีย
อืม
นะคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเนี่ยเป็นแล้วคนไทยก็เป็นที่ว่ากินปุ๊บดูเออตัวแดงเลยแล้วภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรค
ค่ะ
Asian flush คือเหมือนคนเอเชียกินทีตัวแดงเลยเงี้ยครับเวลาเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยครับร่างกายมันต้องพยายามทำลายทิ้งนะครับ
โอ้โฮค่ะ เออค่ะ อืม
จะได้ไม่เป็นพิษกับร่างกาย step แรกเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารเคมีตัวหนึ่งที่เป็นพิษต่อร่างกายนะครับเรียกอะซิตัลดีไฮด์
ค่ะ
แล้วก็สารเคมีตัวนี้เดี๋ยวร่างกายก็จะมีมีเอนไซม์มีสารมาช่วยทำลายให้มันกลายเป็นสารอื่นเป็นอะซิเตตกำจัดจากร่างกายได้แต่ถ้าคนที่มีปัญหาทางพันธุกรรมนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงแต่ว่ามักจะเป็นคนเอเชียแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
เราจะสร้างเอนไซม์ที่ย่อยเจ้าสารตัวเนี้ยไม่ค่อยได้
อ๋อค่ะ
พอสร้างไม่ค่อยได้มันเกิดความบกพร่องเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าสารตัวเนี้ยสะสมก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมคนคนกลุ่มนี้กินปุ๊บคนอื่นเขากำจัดทิ้งได้แต่คนกลุ่มนี้กินปุ๊บเนี่ยสารมันสะสมสะสมแล้วก็อย่างที่ว่าครับเริ่มมีอาการออกมาคือคือความดันโลหิตมันสูงขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เลือดเลยขยายหน้าเลยแดงที่ว่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ